โอ้โหมันคันโคตรใหญ่อ่ะ
จานมาดูผลงาน
อะไร
เฮ้ยจานรถมันออกมาไม่ได้
จานทำไมขี่จนไฟท้ายหลุดล่ะ โอ้บอก
ว่า อันนี้
เฮ้ยจาน
อันไหน
รถมาเด็
เขาได้อยู่
เออมา
เอาลงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมไป
ไม่เข้าไม่ได้ก็ให้อุดโอ่งไป
ตลาดหน้าตลาดต่อ
ทำไมไปทำ
ผมไป ไอ วัดพื้นที่ให้เขาลงบูธ ไอฝั่ง
เยอะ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 
มา ไฟท้ายขับลงเลยบอก ไม่เองโหดร้ายหรอวะ
เดี๋ยวทหารเขมรจะขับลงให้ดู
เออระวังระวัง
ทางเขมร แม่งทรงเหมือนอีกนะอื่น คันนี้มัน4x4อ่ะ
ว่าจะบูจอดรถอะไร
577จันบูมเครื่องเท่าไหร่เนี่ย
577
577แรงเลยเหรอ
ซีซี
แหมอ๋อซีซีเหรอ
แล้วกุญแจ อ้าว
กุญแจก็อยู่นั่นเหรอ
อันนี้เดี๋ยวค่อยไปทำอยู่ร้านผม โอ้ยทางมึงอยากขับไอ้เหี้ยหนักไม่ใช่หนักเป็นตันเลยบอกรถเนี่ย
เสียนไหม
ให้อมขับ
ไอ้ทักออกดีกว่าพี่ว่า
เออมันอันตรายดิ
ดีกว่า
ไอ้ถ้าที่ทางพื้นเรียบ
จริงมันหนักดิ
ที่ทางพื้นเรียบให้คน
เดี๋ยว ว่าเสียว
กูยังเสียวเลยอมระวังนะ กล้าไหมนี่เขาให้แต่ล้อหลังมันปีนขึ้นอันนั้นก่อนเดี๋ยวช่วยกันจับลง
มันปีนได้อยู่แล้วขาขึ้นมาก็ปีนมาดิ เดี๋ยว
โอ้แรงว่ะ
เอาปิดมือขึ้น
จานโอมยกล้อลงเลยเด้อ
แล้วก็นั่ง
เดี๋ยวเราเอามาคันแรกแล้วคันนี้เอาไปโชว์อีก
ไม่เตรียมมือผมด้วย
ต้องถ่ายรูปไว้ด้วยบอก
ลงเลยลงเลย ลงเลยลง
จะเสียเอานั้นลงสนาม
โอ้โห
โอ้บ้าบ้าบ้า
แรงว่ะ
ช่วยจับ เฮ้ยเดี๋ยว
อย่ามองมา
ข้างนั้นมันมิดไปไหมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
มา
อันนั้นทำไมมันปีนงั้นอ่ะ
ไหนวะ เอา
เอามา
เฮ้ยช่วยกันจับเนื้อเดี๋ยวไอ้
เบาๆเด้อ
เดี๋ยวอ่ะ
โอ้
ไว้
หัวนะไอ้ทักขับลงตรงนี้ หัวทัก
ไอ้ทักยกล้อลงเลยเนาะ โอ้ยแจ๋วบัวแรงว่ะ
ว่า มา
แรงว่ะจาน
จานถอดสายไม้ด้วยเด้อ
เฮ้ยถอดสายไม้ตรงไหนวะตรงไหนจาน
ทหารเขมรพร้อมรบ
<laughs>
ลุย
เฮ้ยผมไปด้วยดิ
ไปด้วยไปด้วยเดี๋ยว
นั่งตรงนี้แหละ
ทำไมไม่เอา พ่วงมันมาด้วยวะ
จานถอดตรงไหนวะ
เออทำไมไม่เอาพ่วงมาด้วยวะเอามาไม่ได้หรอก
เฮ้ยโอมถอดสายไม้ก่อนเดี๋ยวไม้มัน
ถอด
เสียงอะไรหรอ
ตรงไหนจาน
ไป
เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
เฮ้ย เรามาแบบยิ่งใหญ่วะ
เอ้
เอ้
ย
ย
ยิ่งใหญ่ต้นผม
งั้นฝนจะตกในวันเสาร์
เอา อย่างตึงอย่างตึง
ยังตึงไง
ไปด้วยไหมจ๊ะ เฮ้ย รถพี่อาจได้หลายคนนะ
ไอ้รถไอ้น้อยนั้นก็ปั่นไอ้เหี้ยเชื่อรถนี่
เอ้ยเดี๋ยว
ลุงเนี่ยนะนอน
เราเอาคันนั้นกับคันนี้มาแข่งกันนะ
เออเดี๋ยวรอให้สนามว่างก่อน
สองคันนะ เออ แม่งนั่งสบายชิบหายเลยว่ะ
แล้วแม่ง
เออ
นุ่มกว่าคันนั้นอีก
ขับสบายด้วยมันเป็นแหลกไฟฟ้า
ใช่ เนาะ
เฮ้ยลองเฮ้ยจานลองขับเข้าไปวนหาจ่าเสมนะข้างในอ่ะ
โคตรนิ่มอ่ะ
แถวไหน
เอารถเบรกเราหายไปไหนวะ โอ้ ไปนี่แหละ
เอาวิ่งวิ่งแซงเลยเฮ้ย
เฮ้ยต้องช่วยเขากางเต็นท์ก่อนไหมน่ะ
เรา แม่งเรา
เฮ้ยช่วยเขากางก่อนไหม
ฮะ ช่วยกางเต็นท์ไหมจ๊ะ
เออไปอ่ะ
เหมือนเราคนรวยอ่ะแม่งขับรถไม่ซ้ำคันเลยอ่ะ
เขากางเต็นท์ไม่ได้
แกอยู่แถวไหนอาจารย์
ฮะ
นี่น่ะเลี้ยวเข้าข้างหน้า
เข้าไปในป่าไหม
เฮ้ยไอ้นี่ที่มันขับรถวิบากตะกี้ไหมเนี่ยไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยใช่ไหม
เราไปทางไหนดี
นะ
แม่งแต่นิ่มจัดเลยวะ
ข้างในนี้ได้ไหม
ไม่
ข้างหน้ารถช่างแม่งอ่ะ
ที่ปล่อยตัวรถเขา
นู้นข้างหน้านู้นอ่ะทางนู้นอ่ะขับได้ไหมได้
ต้องป่ายาง
ไม่ได้
ป่ายางนู่นวนไปหาพี่สิมข้างหลังอยู่นู่นอ่ะ
เออ ใช่
จะขั้นวะ เอ้ยไปนู่นไปนู่น่
เฮ้ยนี
ไปเข้าไปทางนู่น
ไปเลย
ระวังนะ
ต้องให้ทักไปนั่งข้างหน้า เฮ้ยเบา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 
หัวคันใหญ่ชิบหายเลยวะ โอ้โหเบาเบาเบา
เฮ้ยจาน
เรา เอาสุดอะ
อ่า
ไหนวะ ไหนวะจ่าเสม
โอ้เดี๋ยวนะฝรั่งอยากดูลองขับไหมครับลองขับไหม รถบรรทุก
ไหนวะ อ๋อนู่นไง
ฮะ
นู่นไงแก
ไหน
นู่นไง วะขับไปไงวะ
จะเสียงอยู่ทางนู้นนี่อ้อมข้างๆขอบสนามไปได้ปะ เขาให้ไปปะ
ไม่รู้อ่ะเขาจะให้ไปบอก นู่นไงพี่เสม
นี่ จอดตรงนี้จอดตรงนี้เข้านี่เออเข้านี่เข้านี่
เข้าเลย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  เข้าเลย
ไป
ไปข้างสนามเลยอ่ะ
เออไปเลยเข้าไปเลยแล้วล็อกไม่ได้ดิ
เฮ้ยขี่รถเลาะตรงนี้ไปอ่ะ
เนี่ยไปดาวแล้ว
ไปเรื่อย
เฮ้ยเบียด
เรื่อย
นู่นไง
ทางนี้หน่อยเบียดทางนี้หน่อย
บอกใหญ่ใหญ่
โอ้โห
เออขี่ขึ้นเลย
ไปชนยายเด้อ ชนยายเด้อ เดี๋ยวไปท้าจ่าเซมแข่งหน่อย
เบาๆเด้ อ
เฮ้ยจอดตรงนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยว
ตรงนี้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 
เฮ้ยอย่าเข้าไปตรงนั้น
ได้ครับ
ฮะ ฮะ รถมันจะชนเราไหมนี่ เดี๋ยวเราค่อยไป
เดี๋ยว
ชนยายเด้อ
เข้ามาสุดอ่ะ นี่เราจอดอยู่แถวนี้แหละมั้งเนาะ
เออเดี๋ยวมันชนว่ะเออแถวๆนี้แหละ
เดี๋ยวมันหลุดมาเนาะ
บอกโคตรเท่อะ
พอดีแหละผมได้ถ่ายรูปส่งเขา
กดเฟี้ยวอ่ะ
เออถ่ายทางนี้ว่ะ
ฮะ
เนี่ยถ่ายทางเนี้ย เลยทักเป็นนั้นหน่อยที่เป็นพรีเซนเตอร์หน่อยที่ทัก
มันพรีเซนเตอร์ไอ้
เออ
ทหารเขมรอะ ทหารเขมรครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราต้มไปไหนวะ